ก็สวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ ผมจะพาไปเที่ยวบ้านอาจารย์ออฟนะครับ อาจารย์ออฟ นี่เขาได้ฉายาว่า ขุนแผนแห่งวินิตศึกษานะครับ เย็นนี้ไม่รู้เขาอยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยว เราไปดูกันนะครับ เป็นทริปสั้นๆวันนี้ บรรยากาศดีๆน่าขี่มอเตอร์ไซค์นะครับผม ไปดูกัน โอ้ นะฮะรถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อากาศดีมากๆเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยววันนี้ไปดูนะครับว่าอาจารย์ออฟ ไม่รู้ว่า ซุกซ่อนสาวอะไรหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็เป็นหน้าบริษัทมินิแบร์นะครับ เวลาเข้างานของ พนักงานโรงงานนะครับเวลานี้ อากาศดีมากเลยนะครับวันนี้ ก็บ้านจากออฟนะครับไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะครับ จากบ้านผมห่างกันประมาณ ไม่ถึงห้ากิโลได้มั้ง ก็เดี๋ยวลองไปดูว่าวันนี้ เขาจะทำอะไรอยู่นะครับ อันนี้ไม่ได้เตรียมนะไม่มีการบอกกล่าวกันก่อนนะครับ ถ้าเจอก็ เจอก็เจอนะฮะ ถ้าไม่เจอก็ก็ไม่เจอครับ เที่ยวกันได้นะครับผมลพบุรีของเรานะตรงไปเป็นสิงห์บุรีโรบินสันนะครับตรงนี้ ก็ไม่ได้ต่างจากโรบินสันจังหวัดอื่นเท่าไหร่ คล้ายๆกันนะครับตรงนี้ขออนุญาต เปิดเลนเลี้ยวเลนที่สองนะครับ อ่าจริงๆต้องตรงไปนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่คนจะใช้ในการยูเทิร์นรถซะส่วนมากคนที่เลี้ยวขวาจะน้อยนะครับ เลยทำให้การจราจรค่อนข้างติด นิดนึง วันนี้ขับรถไม่สุภาพเท่าไหร่ขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะ มีแซงซ้ายบ้างปาดหน้าบ้าง ก็ยังไงก็ เจอได้เจอได้ <laughs> หยอกหยอกครับหยอก ขับรถชิวๆสบายๆสไตล์จันอิดนะฮะวันนี้ ตรงนี้ก็ร้านอาหารเยอะนะครับผม โซนนี้เลี้ยวเข้าไปซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นบ้านจันโป้งนะฮะ จันโป้งนี่เป็นตากล้องมือหนึ่งของวินิจศึกษานะครับเพราะว่าอีกมือหนึ่งนี่โดนน่าจะโดนรถเฉี่ยวขาดหายไปนะ <laughs> เอาไงดีครับรถพ่วง เราจะแซงซ้ายดีหรือว่า ตามไปเรื่อยๆดี ตามไปแล้วกันนะ กับพี่ใหญ่ผมไม่กล้าเล่นนะ โอ้โหถนน อ่ะ นะครับ ซอยเดียวเข้าหมู่บ้าน ตรงนี้คาเฟ่นะครับ หาได้นะกาแฟอร่อยนะครับรุ่นน้องผมเอง ถึงแล้วครับ หมู่บ้านเดอะเรกนะครับหมู่บ้านจันออฟขุนแผนแห่งวินิจศึกษาด้วยนะฮะ ถึงแล้วนะครับ เข้ามา ตรงนี้นะครับก็ สวยนะหมู่บ้านสวย นะครับ น่าอยู่มากเลย เนาะเป็นคนแบบ อ้าวรถอยู่นะฮะกำลังขนของกันเลย ไปไหนกันเนาะ ไปไหนกันเนาะ ไม่ไปหาเราเราก็มาหานะครับนี่ฮะซุกซ่อนสาวจริงๆด้วย ตามคาดนะฮะ <laughs> ไม่ทันไปไหนพี่
โอเคครับผม
ไปละ
ครับผมไปเลยนะครับ
โอเคขับมาหาเฉยมาทำคลิป
รอนะโอเคได้ได้เจอกันครับคลิปหน้า
โอเค นี่นี่นี่ นี่ฮะ
โอ้เอ็กเจน
X-Max กับยางใหม่นะครับ ยังไม่ลงถนนเลยยางคู่นี้ อ้าวรั่วแล้วเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นครับ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ลายมัน
โอ้โห
รูเต็มเลย
นะแองเจิลแองเจิล
โอเคครับผม เดี๋ยวเพียงเท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวจันออฟจะไปหาเมียน้อยคนที่สี่ฮะ
อะไรก่อน ส่งมาแล้วนะส่งมาแล้วนะ
โอเคครับ อ่าดูแล้วกัน
ความสุขให้กับประชาชนไปแล้ว
เลยจ้า
ความสุขแล้วโอเคครับผม
นะครับ X-Max เหลืองเจอทักได้นะครับ
ครับผมเจอกันได้ฮะ
ห้ามปาอะไรใส่แค่นั้นฮะ
ถูกต้องครับเรียนผ่านเทล
โอเค
ยอดฮะ
อะไรพี่
ส่งไปแล้วความสุข
โอเคผม โน้ตไปละ
รถไปก่อน
โน้ตบอกพี่ออฟส่งมา
ไปก่อน
ไปพี่ขับรถดีครับ
ครับผมสวัสดีนะ
โอเคพี่